ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม MR.B ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดู สิบเอ็ด อันดับหอยอะไรเอ่ยที่น่ากินที่สุดและอร่อยที่สุด ก็อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าหอยนั้นเป็นสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางอาหารไม่น้อยกว่าสัตว์น้ำจำพวกปลาและปูเลย ซึ่งคนเราเนี่ยก็นิยมกินหอยเป็นอาหารมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว ซึ่งหอยนะครับก็มีหลายชนิดมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหอยเล็กหอยใหญ่หอยสวยหอยไม่สวย และหอยอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายสารพัดหอย แต่ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงหอยอะไรเอ่ยที่อร่อยที่สุดและกัน เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะมีหอยชนิดไหนกันบ้าง อันดับที่ สิบเอ็ด หอยตลับหรือหอยหวาน และสำหรับหอยชนิดนี้นะครับเป็นหอยที่ได้จากธรรมชาติ ซึ่งพบได้มากทางภาคใต้ของประเทศไทยนะฮะ โดยหอยตลับเนี่ยสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายประเภทมากมาย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำผัดเผ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และนอกจากมันจะสามารถนำมาปรุงให้สุกแล้ว มันยังสามารถกินแบบดิบๆได้อีกด้วยเลยครับ เรียกได้ว่าสดก็ได้สุกก็ดี อันดับที่ สิบ หอยเสียบ ว่ากันว่าหอยชนิดนี้นะครับเป็นหอยที่เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่รู้จักกันมานาน ในจังหวัดชายฝั่งทะเลของภาคใต้เรานี่เอง ซึ่งหอยชนิดนี้นะครับพบได้บริเวณชายหาดที่มีคน ส่วนการทำเมนูจากหอยชนิดนี้นะครับไอที่ผมชอบที่สุดก็คือ น่าจะเป็นผัดกระเพรานะฮะผัดเสร็จตักราดข้าวร้อนๆเนี่ยเรียกได้ว่าอร่อยจนต้องยกนิ้วเลยทีเดียว อันดับที่ เก้า หอยหลอดและสำหรับหอยชนิดนี้นะครับเป็นผลผลิตที่ได้จากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว โดยใช้วิธีการขุดหาเอาแบบนี้นี่แหละ แต่เนื่องจากหอยหลอดนะครับมันจะเคลื่อนที่และมุดตัวลงในพื้นดินได้อย่างรวดเร็วทำให้ต้องใช้แรงมากจับได้ช้าก็เลยได้ปริมาณที่น้อยนะครับซึ่งมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ปูนขาวเนี่ยหยอดลงไปในรูแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้แหละ ส่วนเมนูที่น่าสนใจสำหรับหอยชนิดนี้เนี่ยนอกจากบริโภคสดแล้ว ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นหอยตากแห้งเก็บไว้รับประทานวันต่อไปได้อีกด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นผัดหรือว่าจะเป็นแกงเนี่ยก็อร่อยได้ใจจริงๆสำหรับหอยชนิดนี้ อันดับที่แปดหอยกระพง และสำหรับหอยชนิดนี้นะครับส่วนใหญ่จะหาได้จากการจับตามธรรมชาติส่วนเมนูจากหอยชนิดนี้นะครับก็จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวเนื้อของมันเนี่ยอร่อยหวานแซ่บได้ใจแต่ต้องกินตัวที่ยังไม่แก่นะฮะถึงจะอร่อย อันดับที่เจ็ดหอยเทพรสและสำหรับหอยชนิดนี้นะครับส่วนใหญ่เดียจะจับได้จากธรรมชาติตามบริเวณชายฝั่งทะเลทางภาคตะวันออกของอ่าวไทยซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้มีการเพาะเลี้ยงด้วยนะครับส่วนเมนูหลักที่นิยมกินกันสำหรับหอยชนิดนี้เนี่ยก็คือจะนิยมบริโภคสดหรือจะนำไปลวกกินกับน้ำจิ้มนะครับก็อร่อยลงตัวได้ใจเลย อันดับที่หกหอยเป๋าฮื้อสำหรับหอยชนิดนี้นะครับก็เป็นหอยอีกชนิดหนึ่งที่นิยมรับประทานกันซึ่งหอยชนิดนี้นะครับเป็นหอยกาบเดียวและเป็นหอยที่นำเนื้อออกมาจากเปลือกได้ง่ายเพราะรูปร่างของมันนั้นมีเปลือกลักษณะแบนซึ่งเขาบอกว่านอกจากมันจะมีรสชาติที่ดีแล้วนะครับชาวญี่ปุ่นยังมีความเชื่อว่าหอยชนิดนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองใครได้กินแล้วจะมีอายุที่ยืนยาวเลยทีเดียวแหละครับ อันดับที่ห้าหอยเชลล์และสำหรับหอยเชลล์รูปพระจันทร์ตัวนี้นะครับพวกมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นทรายซึ่งก็มีการทำประมงโดยใช้เครื่องมืออวนลากส่วนเมนูจากหอยชนิดนี้นะครับก็สามารถทำได้หลายอย่างเลยแหละ อันดับที่สี่หอยลายและสำหรับหอยลายนะครับจะหาได้จากแหล่งธรรมชาติซึ่งก็สามารถพบพวกมันซุกตามชายฝั่งใกล้กับปากแม่น้ำทางฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยและเมื่อพบหอยลายแล้วนะครับชาวประมงก็จะทำการประมงกันอย่างหนาแน่นโดยใช้เครื่องมืออวนลากจนกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมลงไปส่วนการบริโภคนั้นนะครับใครจะกินแบบสดก็ได้หรือจะเอาไปต้มให้สุกหรือจะเอาไปผัดแกงเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับจัดไปชุดใหญ่เลยจ้า อันดับที่สาม หอยนางรมและสำหรับหอยนางรมนะครับก็มีทั้งเก็บจากธรรมชาติและการทำฟาร์มซึ่งก็เป็นหอยที่มีการเลี้ยงตามชายฝั่งและอ่าวที่มีคลื่นลมแรงไม่มากนักโดยการนำลูกหอยมาติดกับเส้นเชือกแล้วนำไปแขวนในทะเลซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับหอยนางรมพวกนี้เนี่ยเราจะชอบนิยมกินกันแบบสดๆใช่ไหมครับและหลายคนก็คงได้ยินกันมาบ้างแล้วว่าหอยนางรมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สามารถเพิ่มพลังสมรรถภาพทางเพศได้นะครับเนื่องจากปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นความเครียดรวมไปถึงความผิดปกติของฮอร์โมนซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับถ้าเรากินหอยชนิดนี้แต่ต้องกินแบบดิบๆเท่านั้นนะครับถึงจะเห็นผล อันดับที่สอง หอยแมลงภู่สำหรับหอยแมลงภู่นะครับก็จัดว่าเป็นอาหารทะเลอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมากเลยทีเดียวด้วยความหวานของเนื้อที่เป็นธรรมชาติและความแน่นของเนื้อที่เต็มคำมันช่างอร่อยมากเลยจริงๆนอกจากนั้นหอยแมลงภู่ยังสามารถนำมาดัดแปลงได้หลายเมนูโดยจะนำมาลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้หรือจะนำมาผัดขี้เมาก็ดีและอีกอย่างนะราคาถูกอีกต่างหากเมื่อเทียบกับหอยแครงและหอยลายแล้วนะครับนั่นจึงไม่แปลกอะไรเลยที่หอยแมลงภู่เนี่ยจะเป็นอาหารทะเลยอดฮิตในทุกยุคทุกสมัย อันดับที่หนึ่ง หอยแครงและสำหรับหอยแครงหรือหอยสองฝานะครับถือเป็นอาหารทะเลยอดนิยมของประเทศไทยเราเลยทีเดียวโดยหอยแครงเนี่ยจะอาศัยอยู่บริเวณน้ำตื้นที่เป็นโคลนส่วนเมนูหอยแครงที่นิยมรับประทานกันนะครับคงหนีไม่พ้นหอยแครงลวกจิ้มยำหอยแครงรวมไปถึงหนึ่งในเซตทะเลเผาที่เรานิยมไปกินกันตามร้านบุฟเฟ่ต่างๆใช่ไหมครับและอีกอย่างนะผมก็เป็นคนที่ชอบกินหอยชนิดนี้อีกด้วยเลยครับคือประมาณว่าชอบกินมากเลยแหละ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ สิบเอ็ด หอยอะไรเอ่ยที่น่ากินและอร่อยที่สุด รู้แล้วอยากกินหอยอยากชิมหอยตัวไหนชนิดไหนเนี่ยก็จัดไปโลดได้ครับพี่น้องครับ และสุดท้ายนี้คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวไปกินหอยก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
你不要太靠近我，抓住我一下啊。
现在现在
很残忍哦。我 camera 够大。
现在。